คันครับ รอกครับ เหยื่อครับ หมายครับนี่ครับ หมายเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่โรงเรียนโรตารี่กรุงเทพนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมมากับเพื่อนผมนะครับ ไปตองตีโชว์เขาดิ ตีโชว์สักไม้อย่าตีฟู่นะเว้ยไอ้เฮีย ไปตองตีอะไร เอานะครับดูนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ เพื่อนผมครับนี่ครับตีไปยันนู่นเลยครับนะครับไปตองเดี๋ยวต่อไปมึงมาถือนะเดี๋ยวกูจะลองตีให้เขาดูบ้าง
โดนตัว
ไม่โดนเฮียไปตอง ไปตองได้ทำช่องยูทูบป่ะเนี่ย
ขี้เกียจ
เออเสียดายว่ะวันนี้ไผ่ไม่มาอ่ะไปตองเถอะ โอเค
ต่อไปเป็นพวกผม
เอาละครับเดี๋ยวทีนี้ตาเจ้าของตีร่างนะครับนี่นะครับรอกครับหน่วงแม่เหล็กผมปรับให้อยู่ที่เลข7นะครับแคสปูนนะครับ ประมาณนี้ครับ สาย PE ใช้ PE 1นะครับก็ดีประมาณเท่าไหร่วะไปตอง
7-8 กัน
7-8 กรัมนะครับดูนะครับ
ไอ้โพมึงตีแล้วมึงเอาลอก
ตีง่ายๆนะครับแค่ยกคันครับ
ไอ้โพ มึงตีแล้วมึงเอาลอกมาโชว์
โอเคนี่นะครับเดี๋ยวผมจะตีอย่างนี้นะครับยกคันไปครับให้มันไม่ได้ชี้ไปข้างหน้านะครับให้เราชี้โค้งแบบนี้ไปนะครับ
เสา เริ่ม ว้าย
ประมาณนี้นะครับมันมีฟู่ก็นิดหนึ่งก็จริงนะครับแต่มันก็ไม่ได้ฟู่แบบว่าทั้งรอกนะครับ นี่ครับดูครับไปตอง
อะไร ไปไหน
นี่ครับ ไปไหนก็ได้ครับลง
เอ้า
นี่ครับ action ครับ เหยื่อนี่ผมไม่บอกนะครับว่าซื้อมาจากไหนเป็นเหยื่อผีบอกนะไปตองนี่ครับ action ทราย
ไม่เห็นปะตามมาตามก็มั่งดิรอมา
นี่ครับ
เดี๋ยวกู
เอาละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง I Love Fishing นะครับ
มาดูใหม่
มาดูท่าตีสวยๆก็ปิดคลิปกันครับตีอะไรไปตองเฮีย ดูครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพวกผมสองคนด้วยนะครับ
โอ๊ยตายเอ้ยขึ้น
ก็ขึ้นหรอกขึ้นหรอกโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ I Love Fishing ครับ